พระที่หลวงปู่ศุขปากของมะขามเฒ่าปลุกเสกครับ อันนี้บอกเลยว่าผมมีแบ่งแค่นี้นะ ผมได้ลังมานะครับ บอกเลยว่า ใครแชร์คลิปนี้มีส่วนลดให้ด้วยหนึ่งร้อยอ่ะรอดูนะ อย่างแรกเลยนี่ ผมแบ่งโคตรเบาอะครับ พระเล่นเป็นพันแบ่งร้อยครับ นี่ตะกอนนะครับ ต้องมีองค์สองพันห้านี่ ตอนนี้ก็ไม่ต่ำกว่าพันห้านะครับ อันนี้คือพร้อมบัตรให้ดูว่าอ่าตรงบัตรด้วย อันนี้คือออกบัตรอ่าออกบัตรมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นพระที่แท้ออกบัตรได้ออกบัตรสมาคมด้วยนะครับ นี่อ่ะอันนี้คือตัวอย่าง อ่า นี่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 ในนี้เหมือนกัน นี่ อ่าเดี๋ยวเอาสภาพไปดูนะครับ สภาพที่ อ่า ที่แบบเหมือนบัตรนี่นี่นี่เห็นไหมเหมือนกันนะครับ นี่ เห็นปะเหมือนบัตรนะครับ คือมันขึ้นสนิมแค่นั้นเองแต่จริงๆเหมือนกัน บางคนก็ชอบเกลี้ยงๆบางคนก็ชอบแบบมีคราบกรุนะครับ แบบนี้ เห็นปะอ่า แบบนี้ นี่ นะแบบนี้ นี่ บางคนก็สนิมเคอะแบบนี้เลย แล้วแต่ แล้วแต่องค์นะครับ ส่วนสีขาวนี่สีขาวก็พร้อมบัตรเหมือนกัน ให้ดูก่อนว่าตรงบัตรนะ นี่ อ่ะให้ดูนะครับลงกุของขอมเห็นปะเหมือนกันลงกุของขอมนะครับ สองสี่หกศูนย์นี่พิมพ์รัศมีนะครับ นี่เอาให้ดูตัวอย่างว่าอ่ะนี่มีคราบเหมือนกันนี่เห็นปะเหมือนกันเลยอันนี้ บางองค์ก็ขาวจั๊วเลยอย่างนี้ก็มีอ่าแท้เหมือนกันดูดูที่พิมพ์ดูที่เนื้อนะครับ แค่นั้นเอง ประกันให้ทุกองค์โอเคไหม ปู่สุขปากของมะขามเฒ่าร่วมปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆ บอกเลยนะปู่สุขเสกในสุดยอดอยู่แล้วพี่ๆไม่โอ้โหพันห้าก็ถูกอ่ะอย่างนี้ดีกว่า แต่ผมเอาองค์ละเจ็ดร้อยห้าสิบครับ มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลย แต่ถ้าใครแชร์คลิปนี้ครับ ลดไปหนึ่งร้อยเอาแค่หกร้อยห้าสิบรวมเดินทางฟรีทุกรายการ อ่า ถ้ายกคู่อ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบยกคู่ก็พันห้าถูกไหม ยกคู่พันห้าถูกไหม จะเอาขาวกับดำหรือดำกับดำก็ได้ ยกคู่เอาไป ยกคู่เอาไปพันสามง่ายๆนะยกคู่ไปพันสามจะคู่ขาวคู่ดำได้หมด ยกคู่ไปพันสามอ่า แต่ถ้าแชร์แล้วเอาคู่ด้วย เอาไปพันสองอ่ะโอเคไหมง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ใครชอบรีบทัก ใครหาอยู่อยากได้พระที่หลวงปู่สุขเสกขนาดกำลังดีห้อยคอนี่นี่นี่เอาเลี่ยมให้ดูนะครับ แบบเลี่ยมก็ได้ แบบเลี่ยมก็บวกบวกร้อยอ่าบวกร้อยห้าสิบนะครับ จะให้เลี่ยมให้ได้รับเลี่ยมให้ด้วยแบบนี้จะเป็นงานแบบนี้แบบเดียวเลย เอาร้อยห้าสิบครับ นี่ ประกันแท้ประกันสวยเลี่ยมงานเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้ แบบนี้อ่าสวยงามครับบอกเลย อ่ะนี่แบบนี้ด้านหน้าเห็นปะสวยมาก นี่องค์นี้คือองค์เลี่ยมนะครับเลี่ยมให้ดูอ่ะโอเค ใครชอบองค์ไหนรีบทักเลยนะครับ บอกเลยว่าพระที่กำลังน่าใช้น่าเลี่ยมอย่างนี้นะลองคิดดูเนี่ยถ้าเราไปห้อยคอ สวยขนาดไหนนะครับ เราเป็นพระที่หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพิธีไม่ต้องพูด มวลสารฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะครับในรุ่นนี้นะครับอ่ะใครชอบใครรับพิมพ์มาเลย รับขาวรับดำรับคู่อ่ะแล้วแชร์ไหมถ้าแชร์บอกแชร์ด้วยลดไปคุ้มๆครับหมดแล้วหมดเลยนะ มีแค่นี้ครับ อ่ะฝากไว้นิดนึงนะครับ จะเก็บตอนแพงหรือจะเก็บตอนถูกครับ ลองคิดดู ใครสนใจเม้นไว้เลย